นั่นเอาละครับรอบบ่ายครับ คือแล้วครับ นี่แหละครับหวาน รอบบ่ายที่เขาเที่ยงแล้วมันมักสิเป็นนะครับ ไปที่สองครับ ตามให้ตามหน้าตาม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ยังไปแล้ว
เฮ้อเจอกันอีกแล้วกับลุงหน่อยกับพญาขอมนี่พญาขอมมาอะไรเห็นบ่ <laughs> ผมเฮ็ดเวียกอยู่พญาขอมมาหาแล้วนี่ครับ เมื่อนี่ คือสิมีสองคนนี่เนาะพญาขอมแม่นบ่
ก็ดูก็ซิก็ถามอยู่เองว่าเนี่ยดูแลไปหาก็ไปหา
เออเดี๋ยวนี่อัน เมื่อวานนี่บ่ได้ไปครับเขาเจ้าเอาบุญครับเขาเจ้ามาหาก็เลยเอาบุญหมู่บ้านบ่ได้บ่ได้ไป แต่ว่านี่เขายังเมาค้างอยู่นี่เอาต่ออยู่ครับนี่ฟังเสียงบึมๆก็บ่ว่ากันครับเพราะว่าบุญกับผ่านไปแล้วล่ะแต่ว่าเขาเจ้ายังติดลมอยู่ พญาขอมกับ ไปเบิ่งหมอลำหมู่บ้านนี่ก็ได้ยินข่าวเต้นหน้าฮ้านยางยางแม่นพญาขอม <laughs> ผมบ่ไปครับผมบ่ค่อย ถนัดทางนี้นะ <laughs> ผมบ่ถนัดทางหมอลองหมอลำ ครับปะ
เดี๋ยวมันอยู่นอกบ้านติดบ้านเนาะ
เอออยู่ติดบ้านหน้าบ้านพญาขอมเลย
นั่นแหละแต่ไม่ติดบ้านก็ยังไง
เออครับมื้อนี้ก็ลงไปพุ่นละหัวหน้าคือเก่าล่ะครับพญาขอมยังติดใจมองนั่นอยู่ ว่า
นั่นแหละ
เออ ยังติดใจอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า กลับไปเบิ่งกันครับพี่น้อง พุ่นละหัวหน้าพุ่นละครับ อ่ามาฮอดไม้แล้วพี่น้องนี่ละพญาขอมมันมาบ่ลืมจักเทื่อเพิ่นว่า <laughs> มื้อนั้นเอาฝากกันไปหั่นครับสิได้ปลาในสองตัวได้ฟูละตัวกับเจียนกี่ฝากไปหั่น บานมื้อนี้เอามาเอาหม่องนี้ อะไรพญาขอมมักแห้งหม่องนี้
นี่แหละมักตรงนี้แหละมันเหนื่อยมันนี่มันยันจิตเอาไม่ไหวมันเพลีย
เฮียเราว่าน
เพลียเรากินเรามาวาน
เออเอาบุญหมู่บ้านฟ้อนหนาห่านยางยางก็เลยว่ามัน
วันนั้น
มันอัน บ่หลายนะก็เลยเนาะเอ้ยเฮอะบ่หลายเอาสองคนก็เพิ่นญาติเพิ่นเมื่อย เพิ่นบ่ค่อยมีแหงเอาเอานี่ก็เอาเนาะ ไปลุยกันเฮามื้อนี่สองเขา สองเสี้ยน <laughs> ก็กินเรียบร้อยเพราะของก็ เลือดล่มแลนอีกแล้ว ขึ้นเกียงตับแล้วครับเหลือแต่ตึกพี่น้อง สองคน พอยังขอมกับสูบยาเศร้ามีแห้งก่อน
ยาแล้วตอนนั้นนะ
เป็นได้สู้คักบ่บ่ค่อยใหญ่
ใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนั่นแหละ
เหยียบเหยียบบ่เหยียบมันบ่
อืม เหยียบกลางหลังเลยเนาะเหยียบกลางหลังมันอยู่ในรอยบอลเองนั่นแหละไปเหยียบลงทีหลังก็ พูดขึ้นหู ขักได้เลย
ส้นโลบ่ขึ้นบ่
ถึง
ถึงบ่
ถึงแล้วลูก
โอ้มีพี่น้องมีบ่ค่อยใหญ่เด้อมันสิได้บ่ เบิ่งรุ่นๆกันครับพี่น้อง
ถึงแล้วเนาะ
พี่น้องเขายังพร้อมอยู่ฟังบุตร ไปไปดอกนึงหรอจวกนึงแล้วแต่ว่าได้ยิกอยู่ว่าได้งมอยู่
ปลามีเยอะนะ
ใส่ไปรด ไล่มันสักก่อน
เนี่ยวันนั้น
ขอหน่อยพี่น้องสิได้บ่ พูดแล้ว ขอหน่อยขอหน่อย บ่อนก็ยังบักใหญ่ คนละตัว
คนละตัวหรอวะ
ก่อน
แขนตัวนี้วะแขน
ความ กำเขียนที่อ้ามันบ่อนไหม
อืม
คนละตัวบ่อน
ถ้ามันมีรถใช้ก็ตามป่า
พี่น้อง บอกเขาหน่อย <laughs> ตัวแรกดินี่ ตัวแรกของมือนี่
แล้วตัวแรกตัวนี้
ครับ ตัวแรกแหกมัน <laughs> ตัวหน่อย
ปลอดภัยนี่ปลอดภัยนี่อะไรนี่
อ้าว
นอนโอ้ เอาวะถึงไหม ปลามเข้ามานี่ดิ
ถึงบ่ ปลาอยู่ไส
ปลามเข้ามานี่ปลา น้ำมันมานี่
มันถึงบ่อนบ่ปะ
ถึงอยู่แต่ว่าปลามันไปนู่น
ปลามันไปไสอยู่
น้ำมันไปนู่นปลามานี่
เออก็วางกันเนี่ยเขาก็ว่า ปลาไปทางนั้นน้ำมันมาทางนั้นอยู่
ไม่รู้แต่ถึงอยู่ถึงไม่ถึงไม่ขัด
ลองเบิ่ง
ถึงไม่ขัดไม่เป็นไร
แต่มันกวงของถึงแม่นอยู่เขามองหอดถึงแม่นบ่
นั่นแหละ
พี่น้อง กินข้าวเที่ยงครับ หิวข้าว ต้มปลากินข้าวเที่ยงกัน นี่ขอใส่มักไว้อยู่พุ่นละ เดี๋ยวต้มปลากันครับ ต้มปลาเก่าพี่น้อง ต้มปลาขาว หมอสนามคือเก่าแล้วครับ
อืม ยายแต่ว่ามันแต่ว่ามันจะได้ไหมแค่นั้นแหละ
ขาดลาดเลยบ่ มันมันบ่อนใช่ข่อยอยู่หั่นล่ะ
อืม
แกนั่น
ทั้งหมดนะ
เออข่อยใส่มันเป็นหินข้างอยู่หั่น
อืม
ตัวนี้มันตัวข่อยได้มาบ่แม่นดอกหน่อยๆนึง
นี่
ตัวนั้นเขาว่ามีแค่สามพุ่นแล้วเบิ่งบ่อนมัน ต้มปลาเขาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สองคนก็มีของ
ไอ้จุ่มมันอยู่
แซ่บเลยพี่น้อง
อีก กินก่อนนะจ๊ะ
พี่น้องเขา แจ่วบองกับต้มปลาคือเก่าล่ะ ปลาขาว นะพี่น้อง แจ่วบองมื้อนี้
ผมเลยนะเงินคนขายหนึ่ง ถุงจักบาทถุงห้าสิบบาท
แจ่วบองพี่น้องพี่น้อง
อย่างเงี้ยถุง
แซ่บบ่
ถุงห้าสิบบาทนะ
แซ่บ
อืม
อืม ว่ามันต้องทำ น้องน้ำแตก นะ
อืม เออนะ อืม ผมยังไม่ย้ายแล้วด้วยวันมัน
พี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วล่ะแต่ว่ามันเที่ยงหรอก บ่ายสามสิบนาทีหรอ ครับเบิ้งรอบค่ำบ้านหากินค่ำมัน ต้มปลาหันต้มปลาขาวกิน กับปลาเข็ง <laughs> เขาก็ได้ปลาสองตัวครับปลายังคล้องก็ได้สองตัว ได้เอียนตัวหนึ่ง ครับเบิ้งรอบบ่ายครับ
หลักนิดตรงไหนอีกวะ ไปเลยนี่
บ่ปลาคอ
ฮะ
ปลาคอหรือปลาดุก บ๊อก ค่อยๆยับค่อยๆ สู้แล้วพี่น้องรอบบ่ายสู้แล้ว เบิ้งสิตัวแม่นตัวไหนไงบ่ ลุ้นกันครับ ปอกแป๊กแล้วนะ อ้าวอยู่เลย
อ่า
<laughs>
อ่า
นั่นเอาละครับรอบบ่ายครับ
อืม
คือแล้วครับ นี่แหละครับหมัน รอบบ่ายมันกินข้าวเที่ยงแล้วมันมักสิเป็นนะผม
แค่สองนี่
ไปที่สองครับ มันซื่อๆนะสิรู้ว่า ปัดแป๊ดเท่านี้ มันจะตัวบ่ใหญ่ ก็น้อยแล้ว
หมามันจึงหายากๆว่ะ ปลามัน นี่คือปลา ไม่เหยาะหรอก ปลาไม่เหยาะมาโจเหยียบไปเหยียบมาเห็นแล้วปึ๊บ
เห็นแล้ว ก็น้อยอีหลีเห็นน้อย นั่นพี่น้องเขาก็น้อย แต้มสองตอนใบพี่น้อง
โอ้โหลั่นไม่ได้
เออนี่เป็นปลาใหญ่อยู่
เห็นขนาดเดือนดูมัน
ครับพี่น้องกำลังสิขึ้นแล้วล่ะ พุ่นไปยังขอมมือดังแล้วครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดปลาผู้ใดสิมันเป็นพระเอกมื้อนี่ นี่ พี่น้อง พอยังขอมได้ปลาสองตัวกับเอียนตัวหนึ่ง เดี๋ยวปนอยู่ครับ
ได้อยู่แต่คนได้นั่น
นี่ครับพี่น้อง ผลงานมือนี่ เดี๋ยวปลาคอหาหกตัวแต่ว่าตัวใหญ่กับสองตัวคู่กันอยู่ครับ อีกตัวหนึ่งก็ให้พ่อยังขอมครับเพิ่นบ่ได้เพิ่นได้ปลาคอสองตัวลุงน้อยก็เลยให้ตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่ ครับหมานอยู่ครับถือว่าหมานอยู่ครับพอได้อยากได้กินเนาะ ครับพี่น้องก็ได้อยู่ครับ ก็ไปสองคนก็เห็นปลาคอใหญ่อยู่ของบ่ได้มัน พ่อใหญ่ของไปเหยียบอยู่กับบ่ได้ พ่อใหญ่ของบ่หมานครับมื้อนี่ลุงน้อยพอได้กินอยู่ ครับก็ ม่วนอยู่ครับกินข้าวก็แซ่บอยู่สองคนก็ได้ ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงน้อยตามฮอยอีสาน ลุงน้อยก็สิได้ไป เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้ายังเจอกันสวัสดีครับ